เอ้ยรู้สึกไม่ดีเลย นั่นใครอะ ตื่นมาสินะ ไหนๆฉันก็ไหนๆแกก็มาแล้ว ฉันชื่อชาโดหมายเลขสอง ชื่อคนคนเหมือนเหมือนตัวละครหลักในเรื่องใครสักคนเลยอะ แกอยากโดนเกณฑ์ไปที่โลกหนึ่งปะล่ะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่ามีอีกโลกหนึ่งก็มาเลยครับ ตัดมาที่ตอนที่สู้สิ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ โอ้ย โอ้ย เจ็บจังเลย งาวโดนกินแน่แก อ้า เอา เออ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ต้องสำรวจ นี่นายอยากได้ไม้กระทาไหม อยากได้ของเลยนะ ที่อัญเชิญอย่างนั้นเหรอ งั้นต้องอัญเชิญ อัญเชิญได้ สวัสดีครับท่านพวกเราผมรับโดนรับใช้ ใช่ครับ เป็นใครอะ นี่นายเป็นใคร ฉันไม่รู้ ฉันชื่อว่า เออ ชื่อ ไม่ใช่ของชื่อฉันจะต้องบอกด้วย กูบอกมึงไม่บอกเว้ยไม่บอกมึงตายก็มาเลยครับอันนี้ อืม แก โดนแน่ แกโดนแน่ แกโดนแน่ ก็มาดิครับ จริงๆมาดีครับ ก็มาดิครับ ปัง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 ตูม ก็มาขอบ บาลี ทุกคนหน่วยกำลังเสือไม่ได้ วอดีวอดีทุกคนทุกคนขอให้ทุกคนไปรีบรีบไปสู้ ตอนนี้ตอนนี้ฝ่าย ฝ่ายของของลาของพวกเราตอนนี้เริ่มจะไปแล้ว จะขึ้นไหวแล้วด้วย โอเคจะเริ่มขึ้นไหวแล้ว ตัดมาที่ไอแว่น เออแบบว่าจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ ให้เขากลับบ้านก่อนนะ ยินดีที่รู้จักนะเจ้าแว่น เจ้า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 แว่นยาว นายเป็นใครอะ ฉันชื่อชาดูหมายเลขสอง ฉันไม่เคยคุ้นหน้านายเลย เงามึงจะตายมึงไม่ต้องรอหรอก เฮ้ย มึงพูดแบบนี้ มึงตาย ก็มาดิครับ และเรื่องราวก็ได้จบลง แบบเพียงเท่านี้นี้